ถามมาทุกวันทุกวันว่ารถรุ่นนี้ของ V-Giant E-Giant เนี่ยเบาะสามารถเอาออกได้ไหม เก้าอี้เอาออกได้ไหมเนี่ยเอาออกให้ดูแล้วครับเอาออกให้มันก็กว้างขวางใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะจากที่เก้าอี้มันอยู่แล้วแนว 1แนว2เนี่ยเป็นประทุน3ตอนเนี่ย มันจะเหลือประทุน2ตอนก็ได้แบบนี้ หรือจะเอาเก้าอี้เนี่ยออกไป ก็สามารถที่จะขนเสื้อผ้านะครับไปซักทำคอกสักหน่อยหนึ่งขนเสื้อผ้าขนนู่นขนนี่ได้นะครับสามารถที่จะเป็นรถนอนได้เลยนะครับเอาเบาะเนี่ย เสริมอยู่ฝั่งนี้เหมือนกับเป็นรถลีมูซีนหันหน้าเข้าหากันได้จดทะเบียนให้ได้ด้วยนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับเนี่ยนั่งนอนฝนพอตกพรำๆเนี่ยโหเย็นสบายดีครับเห็นไหมฮะ ป้องกันฝนป้องกันแดดได้อย่างดีเลย นอนได้2ท่านสบายๆเลยนะครับกินอาหารกันนะฮะ ตรงนี้กินอาหารได้เลยนะครับ นอนค้างคืนได้เลยนะครับพัดลมก็เย็นสบายนะมีพัดลมนะเป่าให้2ตัวตลอดนะครับ ติดแอร์ได้เลยนะครับพูดถึงนะฮะ อันนี้นี่สุดยอดแล้วครับ รถ E-Giant เนี่ยจากรถโดยสารก๊อฟ3ล้อกลายเป็นรถแคมปิ้งไปแล้วครับโอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลยครับรถของ Sumota นี่ number one